โอเคกลับมาอีกครั้งนะ ก็อันนี้ก็เป็นสาย fighter นะ ส่วนคนเล่นนะครับ คุณบาสนะ คุณบาสเป็นคนเล่นนะ ส่วนผมก็เป็น ผู้พากย์ไปก่อนแล้วกัน นะ ตัวนี้ฮะ หลังจากตอนแรกที่ผมบอกว่าอะไรนะ อึกถึกลุยทน โจมตีหนักหน่วง เก่งร้ายกาจไร้ที่ติ เมื่อเข้าต่อสู้ในระยะประชิด เป็นอาชีพที่ถนัดการโจมตีระยะประชิด ออกตัวแนวหน้า กล้าบ้าบิ่น นะครับ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ผมพูดไป อันนี้ผมพูดไม่หมดนะ แต่มาดูอันนี้ครับ มาดูการเล่นเนี่ยว่า คอมโบจะเร็วขนาดไหนนะ นะคุณบาสเล่นเขาอ่านอื่นๆบ้างนะ เพราะว่าแนวนี้เขาไม่เคยได้เล่นนะ นะแม่งก็ตีมั่วนะครับดู โชว์ครับ ให้คุณบาสโชว์ฮะ นี่ไงอะยังรออะ อ๋ออ๋ออ๋อ นะเขาอาจจะปั๊มเปิดไปหน่อยนะ เพราะว่าเขา ซึ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยว่าเขาเพิ่งหัดเล่นแนวนี้นะ ก็ท่านผู้ชมก็ต้องให้เวลากับเขาบ้างนะ ให้เขาลองฝึกเล่นไปดูก่อนสักพักหนึ่ง นะโอเค ถีบเป็นนะ แต่ทำไมตอนถีบมึงต้องหันเมาส์ด้วยครับ มันถีบไม่โดนครับ นะ ไอที่ขึ้นอยู่ก็คือเป็น skill ที่สามารถเรียนได้นะ ทักษะใหม่ ต้องบอกเขาเลย เขาถึงจะเข้าใจ หล่อ <laughs> หล่อไหมครับ มึงยังมีหน้ามาถามอีก กด เอ้ย ของกูนี่ว่ะ เอ้ย ของมึง <coughs> นะ ของกล่องที่3นะ คือสายของกูเองครับ สาย ชาแมนนะ กด F10 ครับ F10 ครับ ตกลงครับ ก็ช่วงนี้เดี๋ยว ผมต้องหาเกมหลอนๆสักเกมหนึ่งละ เอามา cast ดีกว่า <laughs> The House อันนั้นเก่าแล้วครับ ไม่เอาละ คือ The House นี่มันเก่าเลยนะ แต่ว่าที่ผมเอามา cast เนี่ย เพราะว่า มันยังมีความน่ากลัวอยู่นะ สยองอะ จนคืนนั้นนะครับ ที่กูเล่นครับ นอนแทบไม่หลับครับ พอหมอนตกไปปุ๊บ อ้าว กูหลอนครับ ไอ้เหี้ยคิดว่าใครมาดึงหมอนลงไปฮะ จริงๆไม่ใช่ฮะ ลุกขึ้นมาดูอีกทีครับ เป็นกูนี่เองครับ ที่ผลักหมอนตกไป ลืมบอกไป สาย สังเกตตรงด้านบนทางด้านซ้ายนะมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ใช่ไหมฮะเหมือนรูปดาบรูป อะไรผักเหี้ยอะไรไม่รู้มันนะ ก็จะเป็นของแต่ละสายนะส่วนอันนี้ก็เป็นของสาย fighter สังเกตนะคุณว่าเอาเมาส์ชี้ตรงนี้ฮะนะตรงนี้นะ fighter นะ มันก็จะเป็นภาพแต่ละสายนะ ก็ มาช่วงแรกๆของก็อาจจะกากหน่อยนะแต่ว่าเมื่อเราเวล15ขึ้นไปแล้วเนี่ยของดีมันจะเริ่มเข้ามา สำหรับของสายผมนะ Shaman ก็คือ ต้องเวลประมาณ20กว่าถึงจะแบบ มีของดีใช้ได้นะลองกดถอยหลังแล้วก็เปซป้านะมันจะเป็นยังไง รับ quest ให้หมดก่อนรับ quest ให้หมดก่อน นะอันนี้ก็เห็นว่าเขาเล่นสาย fighter อยู่ผมก็เลยแบบ เอามา cast อีกทีนึงดีกว่า ค่อยๆแนะนำไปเลยทีละตัวนะฮะ กดถอยหลังแล้วกดเป็นปลามีอะไรไหม กากครับพี่จะดูท่าโดด <laughs> สู้ชาแมนไม่ได้ฮะ ตีลังกากลับหลังฮะ ครับก็ผมอยากจะแนะนำ พวกมือใหม่นะมือใหม่หัดเล่นนะก็คือ ยังไงวะเชื่อกูเถอะครับซื้อหลอดเลือดตุนไว้เยอะๆฮะ <laughs> เพราะ <laughs> กูตายแล้ว นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะแรกๆมันจะแบบปั๊มปั๊มเปิดกดที่อะไรไม่ดูเอ้ยตัวไหนวะตัวไหนวะตัวไหนวะไอ้เหี้ยมันจะดูไม่ออกนะ ผมก็เลยต้องบอกไว้ก่อนว่าให้ซื้อเลือดหนุนเอาไว้นะสำหรับเด็กใหม่นะ ไม่ได้มาถึงเอ้ยมึงกูเป็นไอ้เหี้ยกูสด ถ้าเกิดไม่เคยเล่นพวกแนวFPS อย่างนี้นะก็ จะไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้าใครที่เคยเล่นแนว FPS อย่างนี้แล้วก็ มาถึงก็อาจจะแบบคอมโบเก่งกว่าพวก เวล20อีกก็ได้ นะ <coughs> แล้วมึงจะฟาดทำไมล่ะครับมันไม่มีอะไรให้มึงหรอกอ้าวมีด้วย เฮ้ยมันมีอ่ะไม่เก็บเหรอ นี่อะของอ่ะ ผักกาดดองนะ <coughs> นี่อะไรเนี่ย ไม้กากนะจะรู้ได้ไงว่าเป็นของนะ ดูทางล่าง ทางด้านล่างหน้าจอโอเคเฮียกูถูกแล้ว ล่างหน้าจอทางด้านขวานะก็จะมีพอเราเก็บของปุ๊บ ก็จะมี ภาพขึ้นมาว่าเอ้ยอันนี้คือท่อนไม้นะอันนี้คือดาบนะอันนี้คือ ของต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราเก็บมานะ ถ้าเป็นของตาม quest ก็มันก็จะขึ้นให้ด้วยนะ นะทำไมมึงไม่กด Q ล่ะครับป้องกันนะ นะเกมนี้กด Q เพื่อป้องกันนะหรือว่าถ้าเกิดมี skill อยู่ skill นึงคือแบบสู้อยู่เงี้ยเรากด S S กับตัวอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับมันก็จะกันให้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดป้องกันแบบ ง่ายๆครับผมว่ากด Q ดีกว่ากด Q ง่ายดีกว่า นะครับกดทีเดียวนี่แบบ อะไรวะแม่งกันอย่างดีเลย พอเรากดปุ๊บอย่างเงี้ย เพราะจะมีหลอดชาร์จด้วยนะก็คือเป็นแบบเอ้ยมึงจะกันได้อีก กี่ครั้งกี่ครั้ง ไม่ได้กี่ครั้งนี้ต้องบอกว่า พูดง่ายๆว่าเหมือนว่าเป็นการใช้แรงในตัวด้วยฮะ นะส่วน Harvest Moon นะเฮียที่ผมบอกไปนะ ผมก็ยังไม่ได้หาโหลดแล้วเดี๋ยวสักครู่เนี่ย ผมก็พยายามหาอยู่ไวๆนี้นะคงจะได้ดูกันนะ ทุกครั้งที่ผมแคสเกมหรืออะไรไปเนี่ยผมก็จะเอาลิงก์ลงไปด้านล่างด้วยนะ ไว้ให้โหลดกัน ใครจะเล่นใครไม่เล่นอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ผมเอาลงไว้ไงเผื่อแบบ ใครจะสนใจอย่างเงี้ย นะส่วน Windows ที่รับเกมนี้ได้ดีที่สุดครับ Windows 7 ครับเชื่อกู สำหรับ Windows XP กากๆอย่างผมนะภาพก็จะแบบ แหลกนะถ้ามึงทนเล่นได้มึงก็เล่นครับ <laughs> กูเล่นหมดครับ นะ ภาพแหลกไม่แหลก <coughs> ทนเล่นได้ก็ทนนะ มันมีให้ปรับตั้งค่าด้วยนะครับว่าเราจะมีเงาในตัวไหมมี ต้นไม้มีอะไรโผล่ขึ้นมาไหมงอกไหมอันนี้คือผมปรับแบบ พวกพุ่มหญ้าอะไรไม่มีเลยนะ เอ้ยแต่ว่ายังมีส่วนน้อยอยู่นะยังมีพุ่มหญ้าส่วนน้อยนะแต่ส่วนใหญ่เป็นพุ่มใหญ่มากกว่า นะส่วนเกมนี้นะครับผมขอแนะนำอย่างหนึ่งอะพอเราซ่อมอาวุธซ่อมอะไรเงี้ยอย่าไปซ่อมอันเดียวฮะให้ซ่อมรวมนะฮะมันก็คือมันจะคิด ค่าลดเปอร์เซ็นต์นะแบบว่า มึงซื้อมาอย่างเงี้ย ซื้อมา1,000อาจจะลดเปอร์เซ็นต์ให้สัก10%อาจจะเหลือสัก800 900อะไรประมาณนี้นะฮะ ตอนแรกนี่แบบ ผมซ่อมอาวุธแค่อันเดียวอะ2,300เสียฟรีใช่ไหมฮะแต่นี้ลองซ่อมมาเป็นแบบทั้งหมดเลย ปุ๊บแม่งลดเหลือให้ 3,200 ฮะ ก็คือถูกมากเลยเนี่ยอันนี้ถูกสุดละ สำหรับลุงหน้าเลือดนะ ไอ้เหี้ยแล้ว <laughs> หัวเราะใหญ่นะ นะในเกมเราจะไม่เงียบเหงานะ ก็คือที่ไม่เงียบเหงาเพราะว่าอะไร คุณลองไปยืนนิ่งๆนะถ้าคุณเล่น C9 อยู่คุณลองยืนนิ่งๆอะมันจะเหมือนมีเสียงคนคุยกัน นะครับ มันแบบ เหมือนคนคุยทั่วไปฮะแบบ เอ้ยมึงคุยเรื่องอะไรมันวะเราก็งงอะ <coughs> พูดง่ายๆว่าที่เขามีเสียงไอ้พวกนี้ไว้มันจะได้ไม่เงียบเหงาอะพอเล่นเกมไม่เงียบมันก็จะดูน่าเบื่อนะ มันจะไม่มีจุดสนใจนะครับ นะสุดจุดสนใจของ C9 นะก็คือ ยังไงวะ ตัวละครนะครับ แล้วก็การใช้ skill ต่างๆนะ ก็คืออันนี้เป็นจุดเด่นแล้วก็ วิวทิวทัศน์อะไรอย่างนี้นะ ไปดูภูเขาอะไปดูภูเขา ทางนี้ครับเลี้ยวขวาครับนั่นแหละครับมึงเห็นวิวข้างหน้าไหม เนี่ย ภูเขาสวยมากอยากจะตะโกนเลยว่าร้อนชิบหาย <laughs> นะตอนนี้ตอนมืด ไปดูใน Chicken Gamer ได้นะใน Channel เลยนะ ผมทำลงไว้แล้ว นะครับเป็น Minecraft เนี่ยครับสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะไม่ยาวมาก สักประมาณ15วิได้ นะครับพอเราไปสอบอะไรอย่างเงี้ยสอบกิวสอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ละสายมันก็จะสอบไม่ได้สอบที่เดียวกันนะมันจะสอบคนละที่นะครับ ไปตีหัวพ่องได้ครับ <laughs> ก็พูดแค่คำเดียว นะวิวที่นี่ก็มีจุดให้ชมเยอะแยะเยอะแยะมากมายนะ ฮะ quest ฝึกฝนนะให้ดูภาพจำไว้นะหรือไม่ก็จำท่าไว้ก็ได้นะฮะ พอเราไปแบบ ไป kill monster อย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปหา monster แล้วก็ฝึก skill อะไรที่มันให้มาทำอะฮะ อันนี้ก็คืออัปเกรดนะ อันไหนที่อัปเกรดได้ก็จะ <coughs> เป็นภาพปกตินะอันไหนที่อัปเกรดไม่ได้คือจะมีสีแดงๆขึ้น นะครับ ซึ่งส้นตีนนะครับอัพได้แต่ส้นตีนครับอย่างอื่นอัพไม่ได้นะครับ นะส่วนผมขอย้ำอีกทีนะคนเล่นไม่ให้กูนะเพราะกูนั่งพามอยู่นะ อ้าวเหี้ย นะกด M เพื่อเปิดแผนที่นะ กด I เพื่อดูของนะครับกด K เพื่อดู skill นะครับกด L เพื่อดูอะไรวะดู quest นะฮะว่าเราได้ quest อะไรมามั่ง อยากรู้ว่า quest เวลอะไรมั่ง คุณบาครับสักครู่ นะ อ้าวเหี้ยไม่ใช่ด้วยสัตว์ กด L นะแล้วกดคลิกไปที่คำว่าดูแลของเอ้ยเหรอ ดูเลเวลของ quest โอเคนั่นแหละครับมันก็จะมีขึ้นนะข้างหน้านะว่าอันไหนเวล3เวล4เวล8เวลอันนี้เวล3นะ ก็สังเกตดูได้จากข้างหน้านะฮะ นะครับอะไรที่ผมเล่นแล้วสามารถแนะนำได้ผมก็จะแนะนำไปนะครับ ให้รู้กันไปเลยจะได้ไม่ต้องแบบไปศึกษาอะไรทีหลังนะมันอาจจะยุ่งยาก ไม่ก็เล่นเกมไป ฟังเปิดคลิปฟังไปก็ได้นะก็อาจจะรู้ได้ส่วนหนึ่งนะครับพอแบบเล่นเกมอยู่เอ้ยเอ้ย จะรู้ได้ไงว่า quest อะไร แบบฟังไปฟังมาปุ๊บอ้าวมันผ่านพอดี คุณก็ทำตามที่ คนพามมาแล้ว <laughs> มึนนี่เนี่ยกู ผมพูดแล้วมึนนะครับเนี่ย เพราะว่าผมก็นึกอะไรไม่ออกนึกอะไรได้มันก็พูดหมดอะนะครับเดินเข้าไปฮะ
อีเหี้ยแม่มด
อีแม่มดนะ ส่วนใครที่ทำ quest นี้ไม่ได้นะ กดที่ดูร้านค้าครับ นะครับซื้อแก้วน้ำนะเห็นแก้วน้ำนะซื้อไปครับขวดหนึ่งครับ
ค่า1 บาท
โอเคฮะเสร็จปุ๊บถือว่า quest มึงเสร็จทันทีเลยครับหรือเปล่าไอ้เหี้ย อ้าว เสร็จแล้วไปส่งข้างนอก
จัดไป เหี้ยมืดแล้ว
นะเดินไปข้างนอกมันไม่ได้มืดหรอกมันก็ต้องปิดไว้ว่าตรงเราอยู่จุดไหนไงมันจะได้เด่น
นี่นะครับ
หายหือนี่ไงเนี่ย น้องสาวพ่อกับผู้ชายเหี้ย แม่งเกย์ปะวะ สังเกตน้ำเสียงไหมฮะเห็นหน้าน้องสาวแล้วช่างหน้าทะนุถนอมจริงๆ นะสำหรับวันนี้ก็ การแนะนำก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ
เหี้ยขายไม่ได้เหรอ
อ้าวเหี้ยกูกด